สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเนื้อหากันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาคุยกัน คือเรื่องการจัดพอร์ตลงทุนแบบที่เรียกว่า Core Satellite
ใช่ค่ะ หรือบางทีก็เรียกว่าแบบมีส่วนหลักส่วนเสริมเนาะ ซึ่งเราจะเน้นการใช้ ETF เป็นเครื่องมือหลักค่ะ
ครับผม ซึ่งเราอ้างอิงมาจากบทความกลยุทธ์จัดพอร์ต Core Satellite ด้วย ETF ที่บอกว่าเออช่วงนี้เป็นจังหวะดีเหมือนกันนะสำหรับการลงทุนต่างประเทศ
ค่ะ เพราะว่าค่าเงินบาทเราแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้า ทำให้การไปลงทุนในสินทรัพย์สกุล USD ผ่าน ETF เนี่ยมันน่าสนใจขึ้น
อ๋อ ครับครับเผื่อบางท่านอาจจะยังไม่คุ้น ETF ก็คือ Exchange Traded Fund เนาะ
ใช่ค่ะ เป็นกองทุนรวมที่ซื้อขายในตลาดได้เลย สะดวกเหมือนหุ้นเลยค่ะ ทำให้เราเข้าถึงสินทรัพย์ได้หลากหลายง่ายมาก
ครับ เป้าหมายวันนี้ของเราก็คืออยากจะมาทำความเข้าใจโครงสร้างของกลยุทธ์นี้กัน ว่ามันผสมผสานความมั่นคงระยะยาวหรือ Core
ๆ ค่ะ กับส่วนที่สร้างโอกาสผลตอบแทนเพิ่ม หรือ Satellite
ซึ่งก็น่าจะปรับใช้ได้กันนักลงทุนหลายๆสไตล์เลยนะครับ
น่าจะหลากหลายเลยค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย ส่วนที่เป็นแกนหลักหรือ core ของพอร์ต ตรงนี้คือหัวใจสำคัญเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นรากฐานเลย
เห็นว่าสัดส่วนนี้ควรจะเยอะหน่อย อย่างน้อยสัก 60%ของพอร์ต
ประมาณนั้นค่ะ เน้นความมั่นคง ลงทุนในสินทรัพย์ใหญ่ ๆ กระจายความเสี่ยงได้ดี
เติบโตไปกับเศรษฐกิจโลก
แต่พอกระจายกว้างขนาดนั้นเนี่ย มันจะทำให้ผลตอบแทนมันดูจืดไปไหมครับ หรือมีอะไรต้องระวังเป็นพิเศษไหม
เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ คือจริง ๆ แล้วการกระจายความเสี่ยงกว้างในส่วน core เนี่ย ผลตอบแทนอาจจะไม่ได้หวือหวาเท่าการเลือกหุ้นรายตัวที่แบบถูกทางเป๊ะๆแต่นั่นคือจุดประสงค์ของมันเลยค่ะ
ค่ะ
คือสร้างความมั่นคง สิ่งที่น่าสนใจคือ ETF ในส่วน core เนี่ย มันให้เราเข้าถึงภาพรวมตลาดที่กว้างมากจริง
อย่างเช่นพวก
ๆ อย่าง ACW หรือ VT ที่เขาเปรียบกันว่าเหมือนเราซื้อหุ้นบริษัทโลกจำกัดนะคะ คือรวมทั้งตลาดพัฒนาแล้ว ตลาดเกิดใหม่ไว้เลย EV อะไรพวกนั้น
ใช่ค่ะ อันนั้นก็ 500 บริษัทใหญ่สุดในสหรัฐ ผู้นำนวัตกรรม เทคโนโลยี หรือถ้าอยากเพิ่มยุโรป ก็มีพวก VGK IEUR
ครับผม
จุดสำคัญก็คือสร้างฐานที่แข็งแกร่ง มั่นคงให้พอร์ตโดยรวมมันไปต่อได้ในระยะยาวค่ะ ลดความเสี่ยงจากการเลือกผิดตัวผิดจังหวะ
โอเค เข้าใจแล้วครับ คือเน้นสร้างฐานให้แน่น ๆ ก่อน เอาละพอฐานแน่นแล้ว คราวนี้ก็มาถึงส่วนที่เพิ่มสีสัน เพิ่มโอกาสทำกำไรกันบ้าง
ค่ะ ส่วนเสริมหรือ Satellite นั่นเอง
ส่วนนี้สัดส่วนก็จะไม่เยอะเท่าส่วนแรก ไม่เกิน 40%ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่ควรเกิน 40%แต่ถ้าใครไม่ชอบความผันผวนมากๆ ก็อาจจะลดสัดส่วนตรงนี้ลงอีก แล้วไปเพิ่ม Core แทนก็ได้ค่ะ
อ๋อ ครับผม แล้วส่วน Satellite นี่มันเปิดโอกาสให้เราทำอะไรได้บ้างครับ
ก็คือเปิดโอกาสให้เราเพิ่มน้ำหนักในตลาด หรือธีมที่เราเชื่อมั่นเป็นพิเศษค่ะ แม้ว่ามันอาจจะมาพร้อมความเสี่ยงที่สูงขึ้นก็ตาม
เช่น ถ้าเรามองว่าเอเชียกำลังมา
ก็อาจจะเลือกลงทุนใน ETF ที่เน้นเอเชียอย่าง AAXJ ที่เป็นเอเชียไม่รวมญี่ปุ่น หรือเจาะจงไปเลยอย่าง MCHI ของจีน หรือ INDA ของอินเดีย ประมาณนี้ค่ะ
ครับ หรือถ้าสนใจพวก megatrend ไปเลยก็มีตัวเลือกเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ มีเยอะเลย อย่างพวก BOTZ ที่เป็น AI กับหุ่นยนต์ หรือ CIBR ที่เป็น Cyber Security
ผมเห็นมีตัวอย่างอื่นด้วย อย่าง Geonorm ที่เกี่ยวกับจีโนม แต่เหมือนข้อมูลบอกว่าหุ้นกลุ่มนี้อาจจะยังไม่ค่อยมีกำไรเท่าไหร่
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ต้องพิจารณาดีๆ หรือมี ARKX ที่การสำรวจอวกาศ NUCL พลังงานนิวเคลียร์ หรือแม้แต่พวกสินค้าโภคภัณฑ์ ถ้าเราเข้าใจวัฏจักรของมันดีพอ
แต่แน่นอนว่าพอเป็นการลงทุนที่มันเจาะจงมากๆแบบนี้ความเสี่ยงมันก็ต้องสูงตามไปด้วย
แน่นอนค่ะ ส่วน Satellite มักจะผันผวนกว่าส่วน Core อยู่แล้ว บทความเองก็ชี้ว่าบางธีมแม้จะดูน่าสนใจมากๆ แต่ความผันผวนมันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อพอร์ตโดยรวมได้มากกว่าที่เราคิด
อืม
สิ่งนี้มันก็ชวนให้เรากลับมาถามตัวเองนะคะว่าเรารับความเสี่ยงได้แค่ไหน แล้วเราเชื่อมั่นในแนวโน้มอนาคตด้านไหนเป็นพิเศษจริง ๆ
ครับ ครับเลือกส่วน Satellite ก็เลยเหมือนเป็นการสะท้อนมุมมองของเราเอง
ใช่ค่ะ เหมือนเราเลือกเครื่องเทศใส่ในอาหารจานหลักนั่นแหละค่ะ ต้องรู้ว่าชอบรสไหน แล้วก็ใส่แค่ไหนถึงจะพอดี ไม่ใช่ใส่เยอะไปจนเสียรสชาติเดิม
โอ้โห เห็นภาพชัดเลยครับ สรุปแล้วทั้งหมดนี้ กลยุทธ์ Core Satellite มันคืออะไรในภาพรวมครับ
ถ้าเรามองภาพใหญ่นะคะ มันคือการสร้างสมดุลอย่างเป็นระบบค่ะ คือใช้ความมั่นคงจากส่วน Core เนี่ยเป็นฐานที่แข็งแรงก่อน
ครับ
แล้วค่อยใช้ส่วน Satellite มาช่วยเพิ่มโอกาสสร้างผลตอบแทน ตามความเชื่อของเรา และก็ตามระดับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้
เป็นวิธีที่ค่อนข้างยืดหยุ่นดีนะครับ
ใช่ค่ะ ยืดหยุ่นแล้วก็ใช้เครื่องมือที่เข้าถึงง่ายอย่าง ETF ทำให้การสร้างพอร์ตลงทุนระดับโลกเนี่ยมันทำได้จริงมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวะที่ปัจจัยอย่างค่าเงินบาทอาจจะเอื้ออำนวยด้วย
น่าสนใจมากครับ เป็นแนวทางที่ดูจับต้องได้ ปรับใช้ได้จริง
ค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้มีประเด็นทิ้งท้ายให้ลองคิดกันเล่น ๆ นะคะ
ครับผม
นอกจาก ETF ที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย ลองมองไปข้างหน้าสัก 10 ปีดูค่ะ แล้วลองคิดว่าการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ เทคโนโลยีหรือสังคมอะไรที่เราเชื่อว่าจะเข้ามามีบทบาทสำคัญมาก ๆ ในทศวรรษหน้า
อืม น่าคิดครับ
แล้วความคิดนั้นนะคะ มันจะส่งผลต่อการเลือกส่วนเสริมหรือ Satellite ในพอร์ตของเราให้แตกต่างออกไปจากเดิมได้อย่างไรบ้าง การตั้งคำถามแบบนี้อาจจะช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ ในการลงทุนของเราได้นะคะ